ก็ เอ่อ มีความรู้เรื่องของโภชนาการลูกค่ะ แต่ละช่วงวัยว่าต้องกินยังไงลูกเติบโตฉลาดแข็งแรง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันสูงนะคะนี้วันนี้ค่ะวันนี้พี่กัลนะคะ ก็ไลฟ์นะคะ ร่วมกับผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำสต๊อกหอมกุ่นค่ะอ่าต้องบอกเลยว่ามันทำให้ชีวิตแม่อย่างเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ใช้ได้ลูกเจริญอาหารยังไม่พอค่ะ ง่ายสะดวกต่อเราด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ที่ก็จะมาบอกว่าหอมกุ่นเนี่ยปลอดภัยยังไงนะคะ รสชาติเป็นยังไงค่ะ พร้อมกับวันนี้ค่ะ มาทำเมนูลูกหนึ่งขวบค่ะ ให้ดูกันด้วยนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากค่ะ แล้วก็ทำร่วมกับน้ำสต๊อกของหอมกรุ่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแรกเกิดถึงหกเดือนเนาะเราก็ให้ลูกเนี่ยกินนมแม่พอครบหกเดือนเนี่ยเราก็เริ่มอาหารตามวัยเรียกว่าเป็นด่านด่านใหม่ ด่านใหม่สำหรับคุณแม่แล้วก็ลูกน้อยเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการเริ่มอาหารตามวัย คุณแม่หลายท่านเครียดมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มอาหารตามวัยยังไงนะคะ เราให้ลูกกินอาหารเนี่ยหกเดือนเนาะช่วงหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเป็นช่วงที่ให้ลูกเนี่ยเริ่มเรียนรู้ รสชาติอาหาร texture นะคะ เพื่อคุ้นเคยกับการกินพอหลังหนึ่งปีไปเนี่ยอาหารเราอาหารลูกเนี่ยจะเป็นอาหารก็คืออาหารหลักเนี่ยจะเป็นข้าว แล้วนมก็จะเป็นอาหารเสริมทีนี้พอหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเน้นเนาะแน่นอนเราก็ต้องเน้นเลย ลูกต้องกินอาหารได้ดีแล้วก็กินอาหารให้หลากหลายครบถ้วนหกกลุ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าลูกวัย เอ่อหกเดือนถึงสิบเอ็ดเดือนต้องกินอะไรบ้างเริ่มกันเลยค่ะ หกเดือนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นวัยที่เราเริ่มข้าวเนาะอาหารเนี่ยจะต้องบดละเอียดนะคะเป็นอาหารมื้อแรกเนี่ยต้องบดละเอียดเลยค่อนข้างเหลวนะคะ เวลาที่เราเริ่มอาหารตามวัยมื้อแรกเนี่ยพี่แกนแนะนำว่าให้เริ่มแบบข้าวเนี่ย บดละเอียดนะคะหนึ่งช้อนก่อนนะคะสำหรับ หนึ่งถึงสอง วันแรกเริ่มแค่หนึ่งช้อนก่อนนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ หนึ่งถึงสอง วันแรกเริ่มหนึ่งช้อนนะคะ พอวันที่สามที่สี่เนี่ยเราเริ่มขยับจากหนึ่งเป็นสองช้อนแล้วก็สามช้อนสี่ช้อนตามมาค่ะอ่าสำหรับวัยแรกเกิดถึงสิบเอ็ดเดือนนะคะ เพิ่มปริมาณเรื่อยๆพอสัปดาห์ที่สองที่สามที่สี่นะคะสำหรับลูกน้อยหกเดือนเนี่ยก็ให้ปรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็น สามถึงสี่ ช้อนนะคะช่วง สองถึงสี่ สัปดาห์ในเด็กอายุหกเดือนนะคะกิน สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะบดละเอียดค่อนข้างเหลวนะคะอันนี้คือข้าวนะคะใส่ผักนะคะครึ่งช้อนกินข้าวนะคะไปนะคะเนื้อสัตว์สำหรับลูกอายุ หกเดือนนะคะเนื้อสัตว์เนี่ยเราให้ที่หนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ หรือไข่แดงนะคะ ครึ่งฟองกินไข่แดงก่อนนะหกเดือนนะคะหกเดือนสัปดาห์ที่หนึ่งกินไข่แดงครึ่งฟองหรือเนื้อสัตว์นะคะหนึ่งช้อนชา พอหกเดือนอาทิตย์ที่สองถึงอาทิตย์ที่สี่จะเห็นว่าเขาแบ่งละเอียดมากเลยนะคะต้องฟังดีๆเนาะอาทิตย์ที่สองถึงอาทิตย์ที่สี่เนี่ยเป็นเนื้อสัตว์สองช้อนชาแล้วก็ไข่แดงครึ่งฟองนะคะสำหรับลูกอายุหกเดือนค่ะ แล้วก็ผลไม้ให้กินได้แล้วนะคะสำหรับหกเดือนนะคะอาจจะเป็นกล้วยขูดครึ่งลูกก่อนนะคะสำหรับวัยหกเดือนค่ะ พอเริ่มปลายสัปดาห์ที่สามที่สี่ของลูกหกเดือนเนี่ยก็ให้เป็นผลไม้ได้เป็นแบบพวก เอ่อส้มหนึ่งชิ้นเริ่มจากส้มหนึ่งชิ้นมะละกอหนึ่งชิ้นมะม่วงสุกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ขยับเป็นสองชิ้นได้ในสำหรับลูกวัยหกเดือนต่อไปช่วงวัยเจ็ดเดือนกินเท่าไหร่นะคะเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนเนี่ยเราเริ่มบด หยาบขึ้นจากหกเดือนนะคะเราต้องเปลี่ยนสเต็ปข้าวความหยาบข้าวเพิ่มขึ้นอ่าเจ็ดเดือนเนี่ยให้ที่สี่ถึงห้าช้อนโต๊ะนะคะสัปดาห์ที่หนึ่งที่สองเมื่อกี้เรากินสี่ช้อนนะคะในหกเดือนเนาะพอเจ็ดเดือนนะคะก็เริ่มจากสี่ เริ่มจากสี่เนี่ยไปถึงแปดเลยค่ะแปดช้อนโต๊ะสำหรับข้าวนะคะบดหยาบนะคะเนื้อสัตว์ค่ะจะเป็นเนื้อสัตว์หนึ่งช้อนกินข้าวนะคะ สลับกับไข่แดงครึ่งฟองสลับกับตับ ครึ่งช้อนกินข้าวนะคะสลับไปสลับมาได้นะคะคือเวลาที่เราให้ลูกกินข้าวเนี่ยเราจะต้องสลับเพื่อให้ลูกได้อาหารที่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ สัปดาห์ เดือนที่เจ็ดแล้วนะคะเดือนที่เจ็ดนะคะเราเนื้อสัตว์เนี่ยเราเริ่มจากที่หนึ่งช้อนกินข้าวใช่ไหมแล้วเรา หนึ่งอาทิตย์มันมีสี่สัปดาห์พอเดือนที่เจ็ดเนี่ยเริ่มจากหนึ่งช้อนกินข้าวเนื้อสัตว์หนึ่งช้อนกินข้าวเราสามารถขยับนะคะ สลับไปขยับเพิ่มจากหนึ่งช้อนกินข้าวถ้าลูกใครกินไม่อิ่มเราให้กินถึงช้อนครึ่งได้นะคะสำหรับเนื้อสัตว์เนาะอ่ะเนื้อสัตว์ให้ได้เต็มที่เลยนะคะช้อนครึ่งนะคะเผื่อว่าบางคนแบบเป็นเด็กกินเก่งนะคะจะบอกว่าช่วงหก แปด หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ลูกเนี่ยกำลังตื่นเต้นกับการกินเด็กค่อนข้างกินเยอะนะคะก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ผักนะคะสำหรับผักเดือนที่เจ็ดนะคะก็คือยังเป็น ครึ่งช้อนกินข้าวถึงหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะ ต่อไปค่ะเดือนที่ เก้านะคะเดือนที่แปดที่เก้านะคะกินอะไรบ้างเดือนที่แปดที่เก้าสำคัญมากคือเราต้องเปลี่ยนจากบดหยาบนะคะเป็นสับละเอียดสับละเอียดคือตึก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 อย่างนี้นะคะคุณแม่ตึกตึกตึกเลยนะคะก็คือไม่ต้องไปปั่นเครื่องปั่นอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วสับละเอียด อ่าเป็นมีความหนืดนะคะก็อาจจะใส่เป็นน้ำซุปอะไรอย่างนี้อยู่นะคะสำหรับ แปดถึงเก้าเดือนนะคะอ่ะกินข้าวเนี่ยเก้าถึงสิบสองช้อนบดนะคะแบบบดหยาบนะคะก็คือเนื้อสัตว์คือข้าวเนี่ยประมาณว่าสับละเอียดไม่ต้องไปไปปั่นเครื่องปั่นแล้วนะคะ เนื้อสัตว์นะคะ ช้อนครึ่งกินข้าวนะคะไข่แดงหรือไม่ก็ไข่ทั้งฟองเลยครึ่งฟองนะคะ สลับกับตับ หนึ่งช้อนกินข้าวนะคะจะเห็นว่าปริมาณมันจะต้องเปิดปรับเพิ่มมากขึ้นเพราะเด็กมีการใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นนะ ต่อไปค่ะ วัยอ่ะผลไม้ก่อนผลไม้เมื่อกี้ผักอ่ะผักก่อนผักเนี่ยหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะแปดถึงเก้าเดือนหนึ่งช้อนกินข้าวผลไม้สามชิ้นมะละกอสุกสามชิ้นมะม่วงสุกสามชิ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะต่อไปวัยสิบถึงสิบเอ็ดเดือนนะคะวัยสิบถึงสิบเอ็ดเดือนกินกี่มื้ออ่าสามมื้อแล้วนะคะเมื่อกี้คือเอ่อแปดถึงเก้าเดือนกินสองมื้อเนาะพอสิบเดือนเราให้กินสามมื้อได้แล้วสิบถึงสิบเอ็ดเดือนคือสิบเอ็ดเดือนยี่ยี่สิบเก้าวันนะก็คือเกือบก่อนครบหนึ่งปีเนี่ยเรากินสามมื้อนะคะ texture อาหารจะเป็นแบบหั่นชิ้นเล็กหั่นชิ้นเล็กนะคะปริมาณหมวดข้าวเนี่ยให้กินสิบห้าช้อนโต๊ะถึงสิบแปดช้อนโต๊ะนะคะเนื้อสัตว์ใส่เนื้อสัตว์สองช้อนกินข้าวสลับกับไข่แดงครึ่งสลับกับไข่เต็มใบครึ่งฟองกับตับหนึ่งช้อนกินข้าวค่ะตับเนี่ยคำแนะนำของกรมอนามัยเขาให้กินอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งนะคะอ่ะแล้วก็ใส่ผักช้อนครึ่งนะคะช้อนครึ่งนะคะผลไม้ได้สี่ชิ้นสำหรับวัยสิบถึงสิบเอ็ดเดือนยี่สิบเก้าวันนะคะวัยนี้นะคะไม่ปรุงรสนะคะสำหรับก่อนหนึ่งขวบเรายังคงไม่ให้ปรุงรสนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเออการทำงานของระบบทางเดินอาหารลูกแล้วก็ไตเนี่ยยังทำงานได้ไม่ดีเราไม่ปรุงรสนะคะต่อไปมาถึงช่วงวัยที่สองค่ะเมื่อกี้มีคุณแม่พิมพ์บอกว่าลูกอายุหนึ่งขวบกว่านะคะอาหารที่จำเป็นต่อวัยหกเดือนถึงสองปีคุณแม่พิมพ์อายุลูกมาด้วยก็ได้นะพี่กันจะได้รู้ช่วงวัยนะคะต้องบอกว่าธงเอ่อทำไมเราต้องเน้นว่าลูกต้องกินตามธงโภชนาการก่อนที่เขาจะออกธงโภชนาการมาเขามีการศึกษาวิจัยว่าลูกต้องการพลังงานเท่าไหร่สารอาหารเท่าไหร่ในแต่ละช่วงวัยจึงออกมาเป็นธงโภชนาการนะคะอ่าโดยธงโภชนาการของวัยเนี้ยเขาจะแบ่งออกเป็นหกกลุ่มนะคะก็คือเหมือนวัยผู้ใหญ่ทั่วไปเลยนะคะคือมีหมวดข้าวแป้งผักผลไม้เนื้อสัตว์นมแล้วก็ไขมันนะคะลดหลั่นกันมานะคะตามที่พี่กัลเรียงเลยข้าวแป้งจะมากที่สุดนะคะสองผักสามผลไม้สี่เนื้อสัตว์นะคะห้านมแล้วก็หกไขมันนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอาหารทดแทนด้วยนะก็คือเราถ้าลูกไม่กินข้าวเราก็สามารถให้กินขนมปังได้นะคะอ่ะวัยนี้กินอะไรเท่าไหร่นะคะสำหรับลูกหนึ่งปีถึงสองปีสองขวบนะคะกินข้าวนะคะกินข้าวหรือหมวดแป้งเนี่ยกลุ่มแป้งเนี่ยสิบห้าช้อนกินข้าวนะผักอันนี้ในหนึ่งวันนะคะผักห้าช้อนกินข้าวผลไม้สองส่วนนะคะนมสองแก้วนมเนี่ยนี่พี่กันไม่กลัวกินไม่พอส่วนใหญ่จะกินเกินค่ะนมให้กินแค่ประมาณสองแก้วเนาะอ่าถ้าลูกกินนมน้อยเราก็ต้องไปเพิ่มอาหารหมวดอื่นเพิ่มขึ้นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวพลังงานไม่พอสารอาหารไม่พอนะคะเช่นเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อสัตว์สามช้อนกินข้าวนะคะแล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะ สำหรับวัยนี้นะคะไขมันสองช้อนชานะคะสำหรับวัย หนึ่งปีถึงสองปีค่ะ ก่อนที่จะไปต่อเรื่องปัญหาลูกกินข้าวนะคะพี่กัลต้องแนะนำผู้สนับสนุนการไลฟ์ในวันนี้นิดนึงนะคะต้องบอกว่า คือแบรนด์หอมกุ่นนะเป็นน้ำสต๊อกที่เป็นน้ำสต๊อก ที่เหมือนเราต้มเองเลยนะคะเพราะว่า มาจากคุณแม่ที่เป็นหมอที่มีปัญหาลูกกินข้าวยากแล้วแบบก็อยากจะอยากจะทำอะไรขึ้นมาให้ลูกเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นจึงได้ปรึกษาคุณยายนะคะแล้วก็มามาอาม่านะคะอาม่ามาช่วยกันคิดค้นน้ำสต๊อกออกมาค่ะซึ่ง ซึ่งก็ได้ทำให้ได้น้ำสต๊อกหอมกุ่นเนี่ยที่ที่หอมอร่อยจริงๆตามชื่อเลยนะคะ ที่สำคัญคือมีสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะไม่ใส่เกลือไม่ใส่ผงชูรสไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยนะคะใช้รสชาติจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบเป็นจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะโดยน้ำสต๊อกของหอมกุ่นเนี่ยเขาจะมีสองแบบนะคะคือแบบสำหรับลูกหกเดือนนะคะแล้วก็แบบแบบหนึ่งปีขึ้นไปอันนี้สำหรับเด็กหกเดือนนะคะตรงกล่องกล่องนี้นะคะอ่า ซึ่งซึ่งในกล่องเนี่ยจะเป็นถุงแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามถุงในหนึ่งกล่องนะคะก็เวลาใช้เนี่ยก็ง่ายๆนะก็คือเวลาเหมือนนมสต๊อกเลยค่ะแล้วก็เอาออกจากช่องแช่แข็งค่ะมาไว้ช่องธรรมดาสมมติว่าพี่กัลจะทำกับข้าวให้ลูกพรุ่งนี้ตอนเย็นพี่กัลก็เอามาไว้ช่องธรรมดาค่ะให้มันละลายจากน้ำแข็งตอนเช้ามาก็อุ่นค่ะ ทำเป็นต้มจืดแกงจืดข้าวต้มทำโจ๊กใส่ให้ลูกได้เลยเพิ่มความ กลมกล่อมนะคะกลมกล่อมให้กับอาหารลูกได้เลยง่ายๆเลยนะคะแล้วก็แบบเขาแบ่งเป็นอย่างเงี้ยเป็นซองสามซองในหนึ่งกล่องเนี้ยมันข้อดีอะค่ะข้อดีคือเราสามารถหยิบใช้ทีละซองได้นะคะในหนึ่งกล่องนี้นะคะอันนี้จะเป็นรสไก่นะคะอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้รสหมูค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้รสหมูกันนะคะทำเป็นเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะอ่า ทีนี้สำหรับวัยหนึ่งปีขึ้นไป หนึ่งปีขึ้นไปเด็กโตหน่อยจริงๆแล้วเป็นวัยที่ลูกเนี่ยเริ่ม เริ่มปรุงรสได้นิดหน่อยนะคะอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำสต๊อก น้ำต้มกระดูกหมูเข้มข้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่าเขาเขาเคี่ยวมาแบบเข้มข้นมากนะคะเคี่ยวกับหัวหอมแล้วก็เครื่องเทศนะคะเป็นน้ำกระดูกหมูเข้มข้นเราต้องนำมาผสมค่ะ เห็นถุงขนาดนี้เราทำได้เยอะนะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้แบบทีเดียวอย่างนี้เขาให้ผสมเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวหัวน้ำอะค่ะน้ำเหมือนเอาจริงๆเหมือนเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าหัวเชื้อเออหัวเชื้อ ไม่มีน้ำตาลไม่มีสารกันบูดนะคะจริงๆเราต้องเก็บไว้ในช่องแช่แข็งตลอดเวลาวันนี้พี่กัลเอาออกมาโชว์นะคะไม่ได้ใส่ผงชูรสไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะคะ บางทีถ้าเราต้องต้มแบบเคี่ยวเคี่ยวน้ำสต๊อกมันค่อนข้างนานเนาะเราก็อาจจะเสียเวลาแล้วก็แม่ก็แบบ ทำบางทีไม่มีไม่มีพีมีความสามารถเนาะบอกตรงๆอย่างพี่กัลอย่างเงี้ยทำไม่อร่อยนะคะสู้ใช้สำเร็จไปเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้เขามีทั้งน้ำรสกลมกล่อมนะคะ กับรสดั้งเดิมนะคะสองอันนี้นะคะอ่าเป็นกระดูกหมูเหมือนกันค่ะ ข้างๆนะคะหอมกุ่นก็จะเป็นหมูกับไก่ทงคัตสึตัวนี้นะคะ พี่กันนะทอดไปแล้วทำคลิปไปด้วยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คือพอดีมากินหลังจากที่กลับจากญี่ปุ่น ลูกบอกว่ารสชาตินี่คือเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะแม่คืออร่อยมากเลยแล้วพี่กันก็ให้ลูกกินกับน้ำน้ำสต๊อกเนี่ยค่ะ รสชาติกลมกล่อมแล้วก็กินตัวนี้นะคะ หมูทอดทงคัตสึอร่อยมากนะคะ จัดไปเลยนะคะ เนี่ยพี่กัลก็ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะ น้ำสต๊อกหอมกุ่นด้วยนะคะ ที่สนับสนุนการไลฟ์ให้ความรู้ในครั้งนี้แถมสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ มาแจกให้กับต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ